ดู
มันย่านคลิป
มาลุ้นใกล้สิมืดดู เฮ้อให้ได้สัตว์
โอ้ไปหุ่น
โอ้ยแหงแท้
ผู้นั้นแน่นแต่นั้นเราได้ตั้งบ่หลายนึง
คนหมานเนาะ
โอ้ ยแม่นอะไร
แต่ตึกอยู่เนาะกันว่าก็ยังบ่ถือเนาะ
โอ้ยไปมองใดก็ถือดอกเราก็ดุงเรา จุ่มลงยกขึ้นก็แม่นโลด
บาทมันกิน
มันก็ดุงใหญ่มันได้การอยู่ของเจ้า
นี่แหละ
ใหญ่ก็ซื้อเขาเอ็นมาขายอยู่
โอ้ บ่อย
ก็อย่าซื้อหีบแต่ว่า
มันขึ้นง้ออันนั้นวะขึ้นง้อเหล่าขากับปานนั้นได้
เขาเราเอาได้ เขาใจอยู่ว่ามัน
ง้อขนาดกระดุงใหญ่เหล่าขาเพื่อสิได้ หาไม้ก็ยากยาก
ได้ปลา2 บาท บาทเมื่อกี้แล้วได้หลายกว่าบาทนะ
บ่
เออ
โอ้
มันทำมาเต้น มันเต้นอยู่ได้ละ
มันได้จังหวะมัน
จักมันมาเฉย
เอายอได้จังหวะมาได้ไปแล้วตัวหนึง
โอ๊ย โอ้ยตัวเดียว ตื่น
โอ้เฮ้เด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 ้โอ้โอ้ยอย่าย่อแห้งไรไหมโอ้ขามันแข็งกระดุงเจ้า
<laughs>
มันลดดีดนะปลาสะแงงนะวะ
นี่ปลาสะแงง
ปลาสะแงงได้หั่น
โอ้บ่ได้
ปลดเอา จับดึงเอา
โอ้โห
โอ้ยอีหลีหั่นเลยเอามาทีซะก่อน
บ่อยากเสี่ยงเด้อปลาสะแงง
ฮะดิลงเลยฮะดิ
เอาลงมาอีกละโอ้บ่ลงตัวนี้
โอ้ เอามันมา บัดที่ค่ำนี่ละเอามาใส่ เนี่ยมันคอยจับให้นี่ เอา
บ้าซ้ำค่ำ
โอ้ยนี่แหละมัน
ยามเว้นเป็นผมเอา
ยามเว้นมันฮ้อน
เฮ้อ
<laughs> ฮ้อนเลยยามกลางเว้นนั่น ใครแน่ตึกค่ำๆเว้นนี่
โอ้ขากองยองอยู่บัดนี้บ่ลงบ่ถึกละ
โอ้ย มันหักได้คือเก่า
ดึกเต้า
คิดในใดก็ได้ กระดุงอันนี้มันหมาน
เวิดแม่มันสมพรปากเนี่ยเอามันแตกเออ
เอาลองรู้เอาอ้าจักบาทหนึ่งเต็มจักบาท
เจ้าน้อยมันพ่อใหญ่เมฆอัน
โอ้ยแล้วแต่ปากกระป้องว่ะ
เจ้าน้อยอันพ่อใหญ่เมฆก็มาได้บัดดะยุ้มแม่แม่นเฮ็ด บ่มีวะ มันมีมันอ่าน
อันนี้ยังพอได้อยู่เอา ปลาโถโทงนะหันเอาไหม
โอ้ปลาโท่งตัวนะ
ปลดเอาไหม ปลาโถโทงปลาโถโทง
มีปลาโท่ง
ปลดเอา
แล้วมันก็มียงปีก
ปลาทูทงเหรอ
ปลาโท่ง เส้นเจ็ด
ตักเอาบัดนี่โอ้ยปลดซะนะปลาสะแงงตัวนะ
ย่าน
บ่แม่นแต่ข้าวพุ่นบ่ฮะ
เออ บ่ได้เอาตาข่ายใหญ่มาวะ มื้ออื่นสิเอาซาเล้งลงมันจั่งเอามาได้
เอาซาเล้งมาอ๋อ
โอ๊ย เอายาก
โอ้ย บ่ยากเลยเนาะ
เอายาก
ปลาส่ำนี้หนึ่งเฮ้ย
มันลงบ่ถืกจังหวะมัน มันก็บ่เข้าเด้
แม่นอยู่
บ่แม่นว่า
มันบ่เจ็บ
ได้หนเข้าเด้
มันบ่เจ็บเนาะ
ตอนกี้นะ
น้ำยังไหลแฮงเด้ น้ำนี่ เนาะ
มาในน้ำมันไหล
น้ำยังไหลแฮงอยู่
เห็นปลามากมันมาทีเดียว
บ่
เออ หมู่ปลากระเดิดหมู่นึง
โอ้
เอามาใหญ่วะ เอาละบ่เต้า แตกอ้าละบ่ เออ
มื้ออื่นก่อนจังสิมาตึกจบเจือมื้ออื่น โอ้ โอ้ หะดิ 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 โอ้ย บ้า ก็บ่สาบเลยเนาะ รุ่นนี้เนาะ เออ มันก็ไข่แหละเนาะ ไป ลองมือ ไปซื้อกระดุงใหม่โลด คันอยากได้หั่น เออ เอารุ่นของลาวนี่กระดุง
ของเราเนี่ย
เออ
มันน้อยโพดเนาะ
อุ้ย
เออ
เอา ซ้ำ
เอา เทมา โอ้ย คือบ่ปรุงจบเจือซะก่อน ไป
โอ้ย บ่เข้าเด้อบาดนี่ มันจะบาดเอา นี่มันก็สิเข้าคือเก่าแหละ บ่เข้าเด้ ถ้ามันบ่แจกแล้วค่ำเลย
เออ สิมืดเลยได้วันนี้ สิมืดแล้วบาดนี่
ตึกอยู่หั่นมันยังบ่ถืกเนาะ
บ่ถืก บ่ถืก ปลามันมาจังซี่
มาจังซี่
เออ
มานี่
นี่น้ำไหลนี่
มันก็ไหลไปแต่ถืกอยู่เด้อเลย
บ่ถืก
มันก็บ่ถืก
มื้อนี้แล้วจังสิตึก ตึกบ่หนีดอก มื้อนี้สิตึกอยู่นี่ล่ะ จวด หะดิ ปลาหยังอะนะ สามสี่ตัวก็เอา
ปลาอีหยัง
หะดิ
ปลาอีหยังลูก
ปลาคุลามบ่
จะมาเงี้ยงปลา
<laughs> บ่ปลดเลยปลาสะแงงตัวนั้น เอาปลดบาดเมือเนาะ เทื่อเดียวโลด
โอ้ย ขากระดุ้งขาขี้ เป็นดินอยู่ข้าง
มันบ่เจ็บ
มันก็บ่ได้มาเลิกดอกว่า เป็นจังหวะของมัน
แม่นอยู่ น้ำอ่อนกว่านี้จักหน่อย
แต่ปลา
น้ำส่ำเก่าวางนั้นคือสิได้อยู่ปลา
โอ้ย ลงอีก 5 ขั้น 10 ขั้น
บ่แหล ฮอดเง้าอันนั้นแหละ วิดเง้าอันนั้นแหละ เง้าต้นนั่นน่ะ
เมื่อยย้อนได้เนาะเต้า เต้าถือกันแหละ
อึบ โอ้ย ไม้ตัวนั้นก็ได้ โอ้ ปลาปีไก่ได้ เห็นนะ
เออ เดี๋ยว
ห้อยตัวโซดอยู่พุ้นน่ะ ปลานางใบปีไก่ โอ้ พุ้นดิ
ลงมา
ห้อยอยู่พุ้นดิ
นี่ดิ
บ้า ตัวนั้นก็ต่างหากพุ้นน่ะ เดี๋ยวเห็นอยู่พุ้นน่ะ ทางขวามือ แจทางขวามือ
ค่ำแล้วปลาไม่ลงเลยเนาะ
เออ
ปลาสะแงง
ปลานางบ่ถืกบ่หึ ค่ำๆ นี่วะ
โอ้ บ่มี
ยกขึ้นแตก อ้า ปลานางใหญ่นะ
ไปตรงเขาก็ยัง
ม่วน
ปลาน้ำใบค่อยเป็นหาบเลย
<laughs> น้ำไหล
ว่า
เสียงน้ำ
ปลาหัว
เสียงน้ำมันปั่น
ย่านเด้ ย่านน้ำว่ะเดี๋ยวนี้
ย่านติ แม่นอยู่ ข้อยก็ยังย่าน
ยงเราบ่กล้าลง
เดี๋ยวนี้ข้อยมุดน้ำยังบ่ได้พอฮอด 2 เมตร 3 เมตร
บ่ได้ลงเลย
แต่กี้ยัง 4-5 เมตรมุดลงไป เดี๋ยวนี้โอ้ย
มันเศร้าถืกเลย ปลานางใบถืกเลย โอ้ย เต่า
โอ้ ฟ้ามาเลื่อมฝนสิตก
ลองเอาใหม่ อันลูกซิ่งใหม่บ่ อย่าฟ้าตกทอดอันยาว
<laughs>
บ่จะซักจะซี่เถอะ ต้นลูกต้นหลานเถอะ
ว้าย จวด จักบาทก่อนนะ
ไม่
โอ้ บ่มีบาทนี่
เศร้าบาทนี่ ทุกบาทนี่พอ
เอาลองมืออีกบาทหนึ่ง
ไปแล้วปลาสะแงงบาทนี่
อันนี้
ไปแล้ว
ไปแล้วเนาะ โอ้ ไปได้เนาะ เออ ลงมาแล้วปลาตัวนั้น ปลาปีกไก่ อันนี้ อันนี้
ปีกไก่กับปีกไก่ดอก
ว้า อันนั้นมันคัก ตากแดด แดดเดียว
โตคนนี้
แดดเดียวทอดปลานี่
ย่อบัดนี้เศร้า ค่ำแล้ว นี่ถ้ามันลงท่านี่มันจึงถืกปลา
มันเจ็บ
ตาสังเกตเบิ่งมันปลากระเดิดมันมาพี้ใดที่บ่อนโฟดนี่ มันบ่ได้ไปพุ้นใด มานี่มันจึงเห็นเฮามันจึงกลับไปหั่น มันหลอดกระทึกกระทึกเลยว่ามันถืกหั่นเนาะ มันมีรุ่นเดียวนี่แหละวะ
ถืกหลายๆ หั่น ปลาพันก็หลายได้ ซาค่อยถืกวางนะ บ่ได้น้อยนะปลาพัน เป็นโลพุ้นมื้อนั้น
บาทเดียว
เออ บาทเดียวนะ ปลดเด้บาทนี่
โอ้ย เออกระดุ้งที่แบบนั้นเนาะ เราได้อันแม่นถ้ากระดุ้งที่แบบนั้นสิได้ 5-6 โล
โอ้ยได้เนี่ย บาดนี้
จักโต
เอิดบาดนี้เมื่อบาดนี้
เมื่อบัด บาดนี้เมื่อ
ได้หลายบ่เต้า
ได้อยู่
ได้อยู่ โอ้ สิมืดแล้วก็เมื่อตัวสิมืดแล้ว ใช้ได้นะมาเบิ่งดูปลา
โอ้ ได้แต่บ่ได้เรื่องราว
ว้า ปลานี่เหรอ
หิ้วขึ้นให้
โอ้ ปลา เพราะมันจากมืดแล้วมันบ่เห็น โอ้ หลายขนาด โอ้ บ่เอาขึ้นไปเทิงพุ้น มันจังมีไฟ โอ้ ได้หลายเติบได้ ปลามีแต่ตัวงามๆเลย โอ้ พุ้นน่ะ ปลาลาว ได้อยู่ 2-3 โลอยู่ ไข่อยู่ ดีกว่าบ่มาเนาะ แหม สะออน เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ